กดสีนี้ เห็นไง
พ่อไม่ตื่นเหรอ
อะไรนะ
พ่อไม่ตื่นเลยจะไม่โทรหารีบเลย
พ่อนอนหลับ
ตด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 
พลอยตด พลอยตด เอ้าพ่อนอนหลับอยู่พ่อไม่ได้ยิน
ตดตดตด
เออตดตดอ่ะก็เขาแกล้งกันเขาแกล้งเลยพี่แกล้งพี่แกล้งเฉยๆพี่หยอกอ่ะน้องเพชรต้องฟังน้องน้องเพชรต้อง
แกล้งกันทำไมไม่รักกันสิไหนรักกันรักกันก่อน
น้องเพชรเข้าใจน้องเพชรต้องเข้าใจเวลาพี่เขาหยอกอ่ะ เข้าใจไหมคะ น้องเพชรอย่าจริงจังรู้ไหมน้องเพชรต้องรู้จักหยอกเหมือนพี่พลอย
อันนี้มาม่าใหญ่
ไม่เอาค่ะไม่ใช่ค่ะ
มาม่าใหญ่
เช้านี่มาออกมาเล่นอยู่นี่เลยเขาถามหาพอ ว่านั่นไงย่าเหรอ
เนี่ยอาเซียเซีย
ย่ามา เอาอาชีใส่เสื้อเขียวเหรอ <laughs> อาชี อาชี
สวัสดีย่าก่อน
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรียงค่
เออสวัสดี
ครับตาดูดูกันสวัสดีคร
ะ
สวัสดีครับ
ับ ได้ดี
อาชีใส่เสื้อสีเขียวอ่ะไม่เคยเห็นใส่เลยอ่ะ เอามาเคลื่อนสมัยแม่ถ้าเป็นเด็กน้อยแต่อาจ
ตรงนี้ไม่ต้องดูไปตรงดู
โอ้ไม่ต้องดูพ่อไม่ต้องดูอ๋อปิดหน้าพ่อไว้ทำไมอะลูก
เนี่ยพี่ทำผมหนูไง
อ๋อ
พี่เพชรจะดึงผมหนูไง
อ๋อเพชรดึงผมหนูเอาเพชรเป็นอะไรลูกเพชรงอนนี่แล้วโอ้ยงอนไปแล้วลูกสาวเจ้า อ๋ออ๋อไม่แบ่งโทรทัศน์โทรศัพท์ให้หนูดูอ๋ออย่าหนูอยากดูเหรอลูก
ไปดู
มันก็จอนิดเดียว
ก่อน เอาไปเอาไป
อ๋ออ๋อแบ่งกันแบ่งกันลูกโอ้
พี่จะเรียกพี่จะเรียกค่ะพี่จะเรียกค่ะ
ปลา
พ่อกินปิ้งปลาดูดูดูพ่อระวังก้างนะ มาอยู่กับยาย มาอยู่กับยายคนหนึ่งอยู่กับยายคนหนึ่ง โอ้ย่าปลาตัวใหญ่เลย
ตัว
ยังมีอยู่
โอ้ยโอ้แย่งโทรทัศน์กัน ไม่เอาลูกไม่เอา
โมโน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเครียด
โมโน
เครียด ไปแล้ว โอ้ยเครียดก็เป็นเอา เพิ่นผู้เพชรเครียดดิบอกง้องมาแง่งนี่เดี๋ยวนี้ งอนก็เป็นแล้ว
พี่พัดไปไหนอ่ะ
อ่า โอ้มาเร็ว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 พลอยไปแล้วเร็วเร็วเร็ว <laughs> หยาดพอกัน <laughs> เห็นยังดูสิ
เพชรอะไรมาฝาก
โอ้เพชรอะไรมาฝากพ่อดูสิ
แม่โนช้า
ไหนอ่ะ หนูได้อะไรนะ
หนูไม่เห็นเลยอ่ะ หนูไม่เห็นกล้องเลย
เอาแล้วใครเอากล้องไปหลังไปล่ะ โอ้ ไม่น่าล่ะ เออ นี่ไง
หนูไม่เห็นอะไร
แล้วใครเป็นคนจิ้มกล้องหลังไปล่ะ เดี๋ยวพอแล้ว ไม่ต้องจิ้มไปอีก
หนูก็ดูกับหนูก็อวดพ่อเนี่ย
อ๋อ หนูจะอวด อวดได้เลย อวดได้เลย พ่ออวดได้เลย เอาอวด
พ่อหนูอะไรดีมาฝาก
พ่อหนูมีอะไรมาฝาก เอานี่ แทนแทนแทน
ให้ดูหน่อย ดูหน่อย
ว้าว
จ๋า ปลาไข่มากินหน่อยพรุ่งนี้อ่ะย่า
หนูไม่เห็นพ่อเลย
จ้า
พ่อไปไหนอ่ะ
พ่อไปหวีผมอยู่ พ่อจะ
พ่อหวี
ผมพ่อไม่หล่อเลย
อุ้ย พ่อไม่หล่อเลย อุ้ย นั่นไง นั่นไง
ผมพ่อไม่หล่อ พ่อเลยไปทำใหม่
นั่นไง พ่อใส่แว่นตาเหรอ นั่นไง นั่นไง
พ่อถ่ายคลิปก่อน
โอ้ พ่ออยากถ่ายคลิปแล้ว
มานอนสารคามครับ เพราะว่ามื้อแลงสิทำการแสดงอยู่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
นั่นไง
ลงเวทีจากบุรีรัมย์มา น้องเพชรน้องพลอย
น้องเพชรน้องพลอย จ๋าก่อน จ๋าก่อนเวลาพ่อเรียก
น้องเพชรน้องพลอยจ๋า อ๋อ เป็นไงหนู
จ๋าก่อน
อยากดูอาจารย์
เพิ่งมาฮอดครับ ลงรถก็มีกับข้าวรอเลย
เหรอ
นี่ครับ
หนูเลื่อนไปที่เลื่อน เลื่อน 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 หนูเห็นอาทิตย์สีชมพูแล้ว แล้ว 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 แล้ว
แล้วก็นี่ฮะ ซิกเนเจอร์ของแม่แตนก็คืออย่างแรก
ย่างค่ะ แกงปลาย่างพี่น้อง
แกงปลาย่าง
ใครเอาใส่อะ
น้ำยา น้ำยาย น้ำยาย น้ำยาย
มันก็เป็น มันเป็นน้ำอะ
มันกาแฟค่ะ
ปลาปู
หนูกินไม่ได้นะคะ หนูเป็นเด็กนะลูก หนูต้องกินนม เข้าใจไหมคะ
แกงปลา ทอดปลา ปิ้งปลา ป่นปลา
หนูอย่าพูดยาก หนูต้องเป็นเด็กน่ารัก รู้ไหม
โอ้ ออกจากตู้ก็ตั้งอยู่บ้าน
เนี่ย หนูสวยมาก เห็นไหม ดูผมหนูสิ
กินปิ้งปลาจังสมองดี
เห็นไหม
มีถามแม่ผึ้งว่า ยายผึ้งเจ้าจะไปเลือกตั้ง
อย่าจิ้มนะ อย่าจิ้ม อ๋อ จิ้ม จิ้ม
เลือกเอาผู้จังใด เลือกเอาคนปัญญาอ่อนว่าซั่น เอา คือเลือกเอาคนปัญญาอ่อน จะเลือกมาเป็นผู้แทนได้จังใด ปัญญาอ่อน อันอย่างก่อนระหว่าง
กินข้าวกับปลาใหญ่กับย่าเลย
มาได้พี่น้องมากินข้าวนำกัน
ย่าออเดอร์สั่งบักขามมาได้ 5 ได้ 7 โลแล้วย่า
จ้า
บัดนี้เห็นปุ่นแม่